ครับสวัสดีครับ ครับผมนายสิระพิมพ์กลางนะครับ อดีตแกนนำเสื้อแดง แล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อนไทย มีหลายๆท่านได้ถาม ผมมาว่า เห็นผมไปเดินคู่กับท่านนายกประยุทธ์ที่จังหวัดเชียงราย และที่จังหวัดสิงห์บุรี มีวัตถุประสงค์อะไรในการดำเนินงานและในกิจกรรมในครั้งนั้น ผมใคร่กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยทั่วไปและพี่น้องเสื้อแดงที่ร่วมต่อสู้กันมาว่า ในกรณีที่ผมได้ ไปพบปะกับท่านประยุทธ์และไป ร่วมในโครงการ สร้าง กลุ่มหนึ่งขึ้นมาก็คือกลุ่มรวมไทยรักชาติ ซึ่งผม ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านดอกเตอร์หิมาลัยผิวพันธ์ ซึ่งท่านตอนนี้ก็ทำงานรับใช้ท่านนายกรัฐมนตรีคือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในขณะนี้ ซึ่งท่านมีแนวความคิดตรงกันกับผมว่า บ้านเมืองเราได้เกิดความแตกแยก กันมานานมากแล้ว ซึ่ง ก็ต้องหาใครหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพื่อมาจุดประกายว่า เราจะทำยังไงให้บ้านเมืองเรากลับ คืนสู่ความสงบสุขความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ ซึ่งท่าน ก็ ผมก็เลยปรึกษาหารือกันกับท่านดอกเตอร์หิมาลัยผิวพันธ์จนได้เกิดโครงการโครงการหนึ่งขึ้นว่าโครงการรวมไทยรักชาติขึ้น ซึ่งท่านก็ได้พาผมเนี่ยได้เข้า พูดคุยกับพระท่านนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่ที่จังหวัดเชียงรายครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครั้งหนึ่ง ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่าน พลเอกประยุทธ์ท่านก็ตอบรับดีมาก ท่านเห็นว่าแนวทางนี้ก็จะนำพาประเทศ เข้าไปสู่ความสามัคคีปรองดองกันได้ แต่ทีนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นภายในพรรค ของรวมไทยสร้างชาติเอง เมื่อผมได้เข้าไปหลังจาก รับท่านนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้ว ก็ได้เข้ามาในพรรคแต่ก็มีบุคลากรอยู่ในพรรค หลายๆท่านโดยเฉพาะเป็นกลุ่มคนเดิมที่ออกมาจากสายของประชาธิปัตย์หรือกปสเดิม ซึ่งน่าจะมี ถือทิฐิหรือยังมีอคติ ต่อคนเสื้อแดงอยู่ ซึ่งก็คงจะยากที่จะ สร้างความสามัคคีกันได้ ซึ่งผมก็ได้ถอยออกมาดูท่าที ในครั้งนี้ผมก็อยากฝาก ท่านสื่อมวลชน และพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่ท่านรัฐมนตรีหรือท่านหัวหน้าพีรพันธ์ซึ่งเป็นเลขานายกในขณะนี้ ได้กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีว่าที่ไม่เห็นผมไปต้อนรับท่านในหลายๆครั้งที่ผ่านมาก็ด้วยสาเหตุตัวนี้ ซึ่งผมก็ได้รับทราบข่าวมาว่าแม้แต่ท่านดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือคุณแลมโบ้ก็โดนกีดกันออกจากพรรคด้วยเหมือนกัน ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าในขณะนี้ ท่านแลมโบ้หรือท่านดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์ก็โดนกีดกันออกจากพรรคโดยไม่เห็นเข้าประชุมพรรคไม่เห็นไป แสดงกิจกรรมอะไรกับพรรคหลังจาก เมื่อมีการจัดเวทีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาในครั้งนั้นก็ได้เงียบหายไป ซึ่งผมก็ได้ทราบข่าวว่าเหตุการณ์มันเป็นมาแบบนี้ ผมก็อยากจะฝากไปถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในพรรคของ นายกลุงตู่หรือนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยว่า พวกท่านควรจะต้องกลับมาพิจารณาตัวเอง ท่านควรจะพิจารณาว่าอะไรควรไม่ควรในการที่จะ กีดกันบุคคลบางคนออกไป นะครับ ท่านควรจะเอานโยบายหรือ แนวความคิดหรือเจตนารมณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้กลับมาเพื่อสร้างความสามัคคีกันแม้แต่ในพรรคขนาดนี้ก็ไม่มีความสามัคคีแล้วจะไปเอาชนะ พรรคอื่นพรรคใดได้ยังไง อันนี้ผมเป็นห่วงในพรรครวมไทยผมก็ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับผมก็เป็นห่วงเพราะผมอยากจะให้เกิดความสามัคคีโดยเฉพาะผมได้เข้าไปสัมผัสกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีแนวความคิดที่จะ อยากให้บ้านเมืองเกิดความรักสามัคคีกันขึ้นนะครับอันนี้อยู่ในประเด็นหนึ่ง แม้แต่ประเด็นที่ปลีกย่อยออกมาต่างๆที่ผมได้รับทราบมาว่า ในตอนนี้พรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ไปจัดของบุคคลที่เป็นสายประชาธิปัตย์เดิม ไม่ว่าจะเป็นคุณวิทยาหรือคุณไตรรงค์ที่เข้ามาดูแล ในการจัด คนลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตภาคอีสาน ซึ่ง ผมก็ไม่ได้ไปดูถูกคุณสมบัติหรือผู้ลงสมัครแต่อย่างใดแต่ผมเห็นว่า บุคลากรของท่านที่เคยอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ยก็เคยล้มเหลวกับประชาธิปัตย์ มาแล้วในภาคอีสาน ซึ่งผมเห็นว่าน่าจะให้ที่ผมดูนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่อยู่ในพรรคก็ไม่ได้มีอำนาจไปตัดสินใจอันนี้ฝากไปถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีให้ท่านได้เข้ามาดูแลในพรรคซึ่งที่ผมเห็นณเวลานี้ก็น่าจะให้คุณ ปรีชาซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะที่แกอยู่ที่จังหวัดเลยเป็นอดีตรัฐมนตรีซึ่งแกมีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ในภาคอีสานเยอะ แล้วก็เป็นคุณแลมโบ้หรือคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ซึ่งมี ลูกล่อลูกชนทะลุทะลวงที่จะ นำพาพรรคไปได้หรืออาจจะเป็นคุณพรศักดิ์ที่อยู่ศรีสะเกษหรือที่ในวงการการเมืองเขาเรียกเสียลาวเสียลาวคนนี้ก็น่าจะสองสามคนนี้ไม่ว่าหรือคุณจำลองพุทธขุนทศอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะสมกว่าที่จะให้ บุคลากรทางสายภาคใต้คือคุณวิทยาคุณไตรรงค์น่าจะกลับลงไปทางทำในภาคใต้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับก็ปล่อยให้คนอีสานเขาทำในคนอีสานทางใต้ก็ทำทางใต้ไปอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็อยากฝากทางสื่อมวลชนได้กระตุ้นหรือผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีสุชาติท่านหัวหน้าพีรพันธ์ท่านเลขานายก หรือจะเป็นท่านธนากรนะครับที่ได้พูดคุยกันหรือจะเป็นท่านอนุชารัฐมนตรีประจำสำนักนายก ซึ่งอยู่ที่โคราชวันนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันกับผมผมก็ได้ให้คำแนะนำอะไรต่างๆพวกท่านไปหวังว่าทุกท่านน่าจะนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีได้ พิจารณาในประเด็นแบบนี้ถ้าท่านจะหวังจะมาสู้อย่างกับพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานพรรคเพื่อไทยนี่เขาก็มีมีฐานเสียงและมีคะแนนนิยมเขาเยอะแต่พวกท่านยังแตกสามัคคีก็อย่าไปหวังว่าจะไปสู้กับใคร แม้แต่สู้ในพรรคตัวเองก็เละเทะหมดแล้วตอนนี้ นะครับ แล้วเด็กประเด็นมานะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ สำหรับตัวผมเอง ที่ผมเข้าไปหานายกแล้วผมก็ฝากไปถึงท่านนายกตามที่ท่านได้พูดคุยกับผม ที่จังหวัดเชียงรายที่จังหวัดสิงห์บุรีก็แล้วแต่ ท่าน มีแนวความคิดและได้พูดพูดพูดคุยกับผมว่าต้องการความรักสามัคคีผมดีใจและผมจะพร้อมที่จะไปช่วยท่านในในเรื่องเหล่านี้หากท่านยังคิดถึงผมอยู่และต้องการจะให้ผมไปช่วยผมก็พร้อมที่จะประสานแล้วผมก็ฝากไปถึงทางพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม ทั้งสองฝั่งคือฝั่งรัฐบาลปัจจุบันแล้วก็ฝั่งฝ่ายค้านปัจจุบันนะครับที่ยังหาเสียงกันอยู่โดยสร้างความแตกแยกให้กับบ้านเมืองไม่รู้จักจบสิ้น ว่าพรรคเพื่อไทยก็หากินบนความขัดแย้งไปปราศัยก็ด่ากันพรรคก้าวไกลก็ด่าลามปามไปไปไม่รู้ที่ต่ำที่สูงในขณะนี้ซึ่งเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ผมอยากไปถึงพรรคการเมืองต่างๆว่าควรจะหาเสียงบนนโยบายที่ เป็นจริง บนนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆนะครับ ซึ่งจะเป็นการแข่งขัน ที่เหมาะสมและดีกว่าที่เราจะมา หาเสียงโดยไปด่ากันกระทบกระทั่งกันด่า แอบอ้างอะไรต่างๆหรือจะไปแอบอ้างเบื้องสูงเช่นเกิดที่โคราชอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะสมนะครับเป็น ผมก็ฝากไปทุกพรรคการเมืองสำหรับตอนนี้ในตัวของกับผมเองนะครับผมเนี่ย ก็ได้รับการทาบทามจากพรรคการเมืองเล็กๆขนาดกลางก็หลายพรรคอยู่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นพรรคไทยชนะ ซึ่งมีหม่อมเต่าคือ อ่าท่าน ท่าน จตุ จตุมงคลโสนกุล หรือหม่อมเต่าที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน นะครับแล้วก็เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งท่านก็เคยร่วมกับเสื้อเหลืองหรือกปสกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณมาแล้ว แต่หลังจากได้พูดคุยกันท่านก็พร้อมที่จะมาจับมือกันระหว่าง พี่น้องคนไทยไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงให้กลับมาสามัคคีกันนะครับอันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันซึ่งผมก็จะได้เข้าหารือกับท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับพรรคนี้ก็แปลกๆนะครับท่านเพราะว่าหลังจากมีการพูดคุยกันก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอดีตปลัดกระทรวงการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นอดีตอธิบดีหลายๆ กรมนะครับก็เข้ามาช่วยกันและตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่ามีท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคือท่านณรงค์ชัยอัครเสรณี ท่านก็มาเป็นที่ปรึกษาและจะอาจจะมาช่วยเขียนนโยบายของพรรคซึ่งผมว่าเออนี่ก็เป็นจุดต่างและเป็นจุดที่น่าจะกำเนิดขึ้นได้ถ้าคนไทย จะมองไปที่ความรักความสามัคคีหลังจากการเลือกตั้ง หลังจากการเลือกตั้งเราจะเลือกเอาตัวไหนที่จะไม่ขัดแย้งเราจะเลือกเอาตัวไหนที่จะ พาประเทศเราเดินหน้าไปได้ สำหรับพรรคไทยชนะนี่ผมก็ยังไม่ได้ตัดใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเข้าก็จะเข้าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งก่อน แต่ผมก็เป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติของนายกประยุทธ์หรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคของท่านประวิตรที่บอกว่าจะก้าวความก้าวข้ามความขัดแย้งซึ่งผมว่าคงเป็นไปได้ยาก นะครับเพราะว่าผมก็เคยประสานไปทางพรรคก็ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างท่านวิรัชรัตนเศรษฐ์อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รับการตอบรับในการที่จะรวมคนเห็นต่างเข้าไปร่วมอย่างมากก็จะเอาแต่ ผลประโยชน์คะแนนเสียงก็เหมือนเปรียบเทียบกันก็แย่งเอาสสกันจากคนนั้นคนนี้เพื่อไปอยู่ในพรรคตัวเองใช่ไหมครับ อย่างตอนนี้อย่างพรรคเพื่อไทยก็เกิดเหตุการณ์อย่างคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็แต่ก่อนก็ยกมือให้นายกประยุทธ์ก็กลับไปก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยอย่างนี้ยกตัวอย่าง มันมันตะกะมันเพี้ยนไปหมดผมฟังผมฟังหลายๆจุดหลายๆอย่างอย่างคุณจตุพรพรหมพันธุ์พูดเนี่ย ผมก็ถือว่าแกพูดได้ถูกต้องตรงประเด็นเพียงแต่เราจะเอาประเด็นตัวไหนมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติแล้วผมก็ฝากอยากฝากให้พี่น้องประชาชนได้คิดพิจารณาว่านโยบายของพรรคใดกลุ่มบุคคลใดที่สมควรที่จะเข้ามาบริหารประเทศของเรา ต่อไปนะครับให้ให้ให้พี่น้องได้พิจารณาโดยรอบคอบและถี่ถ้วน เพื่อเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเราเองนะครับท่านนักข่าวมีอะไรที่จะสัมภาษณ์ไหมครับ
แล้ว จากนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ก็ผมผมคิดว่าในตอนนี้หลังจากที่ผมได้คุยกับท่านคณะท่านนายกรัฐมนตรีคือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านหวังว่าที่ท่านชวนผมว่าจะไปสร้างความสามัคคีปรองดอง ในใจผมผมก็อยากจะเข้าพบอยากจะพูดคุยกับท่านให้ชัดเจนอีกสักครั้งว่า ท่านยังต้องการที่จะสร้างความสามัคคีปรองดอง กับคนเสื้อแดงซึ่งท่านเคยปฏิวัติรัฐประหารตอนนั้นผมก็อยู่พรรคเพื่อไทยนะครับผมก็เป็นร่วมชุมนุมทั้งห้าสอง ห้าสามนะครับก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงแล้วทำไมผมต้องออกจากพรรคเพื่อไทยมาในตัวนี้ประเด็นหนึ่งก็คือผมอยากจะหาวิธีที่จะช่วยพี่น้องคนเสื้อแดงที่ ยังได้รับผลกระทบอีกมากมายเหลือเกินในตอนนี้ซึ่งก็ไม่มีใครที่จะมาช่วยพี่น้องคนเสื้อแดงได้นอกจากคนเสื้อแดงด้วยกันนะครับเราจะไปหวังเพื่อไทยเราจะไปหวังก้าวไกลเมื่ออยากจะเลือกตั้งก็คอยมาเลือกหาคนเสื้อแดงครั้งหนึ่ง นะครับพอหลังจากเลือกตั้งก็ลืมไปตอนนะครับคุณไม่ต้องมาไอ้นั่นหรอกครับไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยบ้างเสื้อแดงผมรู้หมดผมรู้ว่าคุณทำอะไรกันมั่งนะครับแต่ความรักเราก็อยู่เหมือนเดิมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับท่านนายกทักษิณกับผมเนี่ยผมก็รักชอบพอท่านท่านก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งในระดับประเทศหรือระดับโลกซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านยิ่งลักษณ์ท่านทักษิณ ท่านอภิสิทธิ์หรือจะเป็นท่านนายกประยุทธ์คนปัจจุบัน ทุกคนก็ล้วนมีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยกันทั้งนั้น นะครับจุดดีก็เยอะ จุดเสียก็มีบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชน นะครับผมก็คงดำเนินการจุดผม จุดประสงค์ก็คือหนึ่งสร้างความสามัคคีสองทำยังไงผมจะช่วยพี่น้องคนเสื้อแดงที่ยังได้รับผลกระทบเช่นบางคนเนี่ยเช่นอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิชื่อคุณสัมพันธ์แกก็ได้รับแก๊สน้ำตาวัดทุกเท่าทุกวันเนี่ยสายตาแกยังมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยยกยกตัวอย่างอันนี้เป็นประเด็นเล็กน้อยพวกที่เสียชีวิตตายไปแล้ว ก็ยังไม่มีการช่วยเหลืออะไรนะครับลูกเมียเขาญาติพี่น้องก็ได้รับทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์ ทางการเมืองในครั้งนั้นทั้งทั้งพี่น้องประชาชนก็ออกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจกันทั้งนั้นแม้แต่ผมเองก็ออกไปร่วมในการต่อสู้ซึ่งแต่ละฝ่ายในทางการเมืองมันไม่มีฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิดทุกคนต้องการในสิ่งที่อาจจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติกันทั้งนั้นครับ
และอยากฝากถึง อยากฝากอะไรถึงท่านนายกบ้างครับ
ครับอยากฝากถึงท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาผมอยากขอให้ท่านเนี่ย ถ้าท่านจะทำพรรคการเมืองนะครับท่านควรฟังคนอย่างรอบด้านอย่าฟังอยู่กลุ่มเดียวเล็กๆแล้วเสนาธิการหรือใครต่างๆที่อยู่ใกล้ๆท่านอาจที่เดินตามท่านอยู่ก็ดีนะครับ ว่าจะเป็น ท่านแลมโบ้หรือจะเป็นท่านพีรพันธ์ ท่านธนากรท่านอนุชาหรือท่านสุชาติที่ผมเห็นไปกับท่านบ่อยๆก็เอาช่วยเรียนฝากเรียนท่านด้วยว่าผมอยากจะเข้าคุยกับท่านเพื่อให้ข้อเท็จจริงไม่ว่าจะเป็นในพรรคของท่านไม่ว่าจะสถานการณ์พี่น้องประชาชนซึ่งมีหลายๆจุดที่ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจหรืออาจจะมีคนให้ข้อมูลของแก่ท่านคาดเคลื่อนมั่ง ถ้าท่านได้เห็นข่าวตัวนี้แล้วท่านอยากจะ กรุณาจะให้ผมเข้าพบมั่ง ก็จะเป็นพระคุณกับ พี่น้องประชาชนและประเทศชาติโดยเฉพาะกับตัวท่านเองพรรคของท่านเองด้วยผมก็ยินดีที่จะ ให้ข้อเท็จจริงกับท่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ตอนนี้ของประเทศเป็นอย่างไรมั่งในจุดที่ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าประชาชนเขาต้องการอะไรอย่างไรนะครับซึ่งท่านจะเป็นต่อท่านอยากจะเป็นนายกต่อผมก็ไม่ว่าผมก็พร้อมจะสนับสนุนแต่ประเด็นหลักก็คือเมื่อท่านอยากจะเป็นต่อหรือจะอยู่ต่อ นะครับท่านก็ต้องเข้าใจว่าประชาชนต้องการที่จะ ให้บ้านเมืองเนี่ยเกิดความสามัคคีเกิดความรักกันเกิดขึ้นถ้าท่านทำถ้าท่านรับปากกับผมรับปากกับพี่น้องประชาชนตัวนี้ผมก็ยินดีที่จะช่วยให้ท่านเป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง
อืมเอาแล้ว เดินทางหน้าใหม่ไหม